นะครับอยู่กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนครับ เรื่องราวของกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ ไปพูดคุยกับโรงเรียนพัฒนา เรื่องราวฝีมือของนักเรียนนะครับ แล้วก็กีฬาด้วยนะครับ โรงเรียนบ้านท่าเกวียนอำเภอวัฒนาจังหวัดสระแก้วนะครับ นั่งคุยกับผอ.ซึ่งเป็นสุภาพสตรีครับ
โรงเรียนบ้านท่าเกวียนนะคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสองนะคะตั้งอยู่ที่เลขที่สามหนึ่งแปดหมู่สิบสี่ตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วค่ะ มีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยห้าสิบแปด คนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจำนวนครูและบุคลากรรวมทั้งหมด สามสิบห้า คน
โอ้
นะคะก็แบ่งเป็นข้าราชการครู สามสิบ คน พนักงานราชการ สอง คน แล้วก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวค่ะ เป้าหมายของเราคือเด็กเราดีมาก่อนค่ะ
อืม
ดีมีสุข แล้วเก่งตามมาทีหลัง
ดีมีสุขเก่งมาตามหลัง
ค่ะเพราะว่าถ้าดีมีสุขเด็กมีจิตสำนึกเด็กมีความรับผิดชอบเด็กมีวินัยก็จะทำให้การจัดการเรียนการสอนหรือการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างดีผลที่เกิดก็จะปรากฏตามรางวัลต่างๆของโรงเรียนหรือผลสอบระดับประเทศเช่น เอ็น ที ป สาม ของโรงเรียนเรานี่ก็สูงกว่าระดับประเทศ ห้า ปีติดต่อกันนะคะแล้วก็โอเน็ตของเราก็อยู่ระดับต้นๆของสำนักงานเขตค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านท่าเกวียนเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของทักษะกระบวนการคิด นะคะเพราะเราเชื่อว่าถ้าเด็กคิดเป็น ทำเป็นแก้ปัญหาเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียนรู้ได้หมด นะคะมันเป็นการปลูกฝังให้เด็กเราเนี่ยมี มีวิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียนเพราะฉะนั้นห้องสมุดสำคัญไหมสำคัญ นะคะห้องสมุดเมื่อเด็กสนใจเข้าห้องสมุดเนี่ยครูครูก็มีแรงกระตุ้นในการทำห้องสมุดเคลื่อนที่ห้องสมุดมีชีวิตเมื่อมีผลเราได้รางวัลยุวบรรณารักษ์ ในระดับอันดับที่ห้าระดับภาคกลางภาคตะวันออกการจัดการเรียนการสอนของเราก็ เน้นเรื่องของกระบวนการ สเต็ม ศึกษา หรือ สเต็ม Education แล้วก็ผนวกกับ Coding นะคะซึ่งเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มันจะตอบโจทย์กับการเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในปัจจุบันนี้ทีเดียวเพราะฉะนั้นการเรียน สเต็ม ของเราเนี่ยในหนึ่งภาคเรียนเราไม่ได้เน้นว่าหนึ่งภาคเรียนคุณจะต้องมีผลงานห้าชิ้น หนึ่งชิ้นก็ได้ เพราะว่ามันผ่านกระบวนการแบบนี้ค่ะ นะคะมันก็เลยทำให้เด็กเราคิดเป็น ทำเป็น เมื่อเขาทำมาแล้วไม่เป็นไปตามผลที่คาดหวังเขาต้องแก้ปัญหา ซึ่งเราหวังว่าสิ่งพวกนี้จะทำให้เรา สร้าง สร้างเด็กที่มีคุณภาพออกสู่สังคม นะคะ
อืม
อันนี้เรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องของของทางด้านกิจกรรมต่างๆที่เน้นเรื่องทางคุณธรรมจริยธรรมโรงเรียนก็มีโครงการ คุณธรรมสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
ซึ่ง แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่า วันสำคัญทางพุทธศาสนา เราจะนำเด็กเข้าวัด
อ๋อ
นะคะ ทุกวันพระเราแต่งกายโดยชุดสีขาวซึ่งบางคนถามว่าแต่งชุดสีขาวเนี่ยมันบ่งบอกไหมว่าเด็กมีธรรมะ เราไม่ได้แต่งชุดสีขาวอย่างเดียวนะคะเราจะแทรกเรื่องพวกนี้เข้าไป นะคะเราจะใช้ระบบการซึมเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเราจะใช้ระบบการซึมซับค่ะ สร้างความซึมซับให้นักเรียน
ครับ ครับ
ฟุตบอลของเราก็ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนนะคะได้โค้ชฟุตบอลฝีมือดีมามาช่วยทำให้ความเข้มแข็งของทีมฟุตบอลเราเข้มแข็งยิ่งขึ้นก็คุณครูเยาวเรศชอบสะน้อยนะคะก็จะเป็นผู้ดูแลทีมฟุตบอลในระดับของเด็กมัธยมสิบหกปีสิบแปดปีสิบห้าปี
ครับ อ๋อสองรุ่น สามรุ่น
ค่ะ
สามรุ่น
จะดูแล้วก็ทางในระดับประถมก็จะมีคุณครูพิสันผลสวัสดิ์ ที่จะดูแลอยู่นะคะเราก็จะส่งแข่งทั้งในระดับกลุ่มเครือข่ายในโรงเรียนของเราในระดับอำเภอหรือแม้กระทั่งประชาเกษตรครับ ซึ่งจะมีอดีตทีมชาติซึ่งเดี๋ยวผอต้องขออภัยจำชื่อท่านไม่ได้นะคะจะเป็นโต้โผในการจัด
อืม
ประชาเกษตรครับ นะคะเราก็ส่งไปแพ้บ้างชนะบ้างก็ถือว่าสร้างสมประสบการณ์แล้วตอนนี้เราก็หวังอย่างยิ่งเพราะเราได้โค้ชมือดีมาช่วยเรา
ครับ เออ
นะคะอันนี้
คือคือนักนักเตะนี่เป็นนักเรียนเรา
นักเรียนค่ะเป็นนักเรียนเราอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมการประดิษฐ์พวงหรีดซึ่งเราถือว่าทำอาชีพให้เด็กตั้งแต่ปฐมวัยถึงมัธยมตลอดจนครูและบุคลากรนะคะโรงเรียนบ้านท่าเกวียนคืออะไรสำหรับชาวบ้านสำหรับชุมชนหัวใจค่ะ
อ๋อ
คือหัวใจค่ะทำไมถึงว่าเป็นหัวใจเพราะว่า สำหรับโรงเรียนสำหรับชาวบ้านเพราะคิดว่า โรงเรียนคือหัวใจของเขา สำหรับโรงเรียนโรงเรียนก็คิดว่านักเรียนผู้ปกครองชุมชนก็คือหัวใจของเราก็ใจต่อใจใจถึงใจ
อย่างครั้งล่าสุดนะครับก็จะมีเด็กไปคัดที่บุรีรัมย์มันจะเป็นบางรุ่นนะครับเป็นบางรุ่นบางรุ่นก็ติดบ้าง คือบางครั้งก็ไปไม่ถึงอย่างรุ่นแรกๆเลยที่ทำแรกๆเลยเนี่ยติดตั้งแต่สิบสองปีครับสิบสอง สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็ตอนนี้คัดอยู่ยี่สิบสามอยู่ แต่ปัจจุบันปีที่แล้วนี่เขาเล่นไทยลีกให้ตราด ปีนี้ไปเล่นให้แพร่ ของจิรพงศ์นะครับคือก็ผลผลิตจากตรงนี้ ชุดพี่ก็จะมาต่อยอดให้น้อง เป็นบันไดให้น้องก็ อยากจะเดินรอยตามพี่ คือมันอยู่ที่มุมมองของโค้ชแต่ละคนเนาะว่าเทคนิคอะไรต่างๆโค้ชแต่ละคนก็จะมองเด็กไม่เหมือนกัน นะครับอันอันนั้นคือทักษะของแต่ละโค้ชถ้า แต่ละคนมองถูกใจก็ดึงเข้าไป ดึงเข้าไปอะไรประมาณนี้ครับ แต่อย่างเด็กที่ทำอยู่ที่โรงเรียนตอนนี้เรียนอยู่ตรงเนี้ยมีอยู่ประมาณหกคนนะครับที่ค่อนข้างจะทั้งพื้นฐานทั้งเบสิกทั้งอะไรต่างๆนี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับโครงสร้างสรีระก็ค่อนข้างจะโอเคคือผู้ปกครองก็จะไม่ห่วงตรงนี้เพราะว่าเด็กจะกลับกับผมพอดีผู้ปกครองก็จะสบายใจในตรงนั้นผมมาเด็กก็มาผมกลับเด็กก็กลับผู้ปกครองก็สบายใจในในเรื่องของการฝึกซ้อมเป้าหมายของผมจริงๆอ่ะคือผมมาโรงเรียนท่าเกวียนจริงๆแล้วผมอยู่คลองมะนาวนะครับผมย้ายมาท่าเกวียนเป้าหมายของผมคือผมอยากทำเด็กรุ่นสิบสี่ปี นะครับเพราะว่าเด็กรุ่นนี้มันกำลังที่จะต่อยอด แต่ผมใจผมทำผมยังไม่เน้นแข่งขันคือใจผมผมอยากจะทำให้มันเป็นรูปธรรมในเรื่องของเบสิกทักษะพื้นฐานรูปแบบการเล่นของเด็ก แต่ถามว่าส่งแข่งขันไหมส่งแต่เลือกเฉพาะรายการที่เด็กที่ค่อนข้างจะมีโอกาสมากกว่าจะไม่ไม่ส่งแข่งสเปะสปะแต่จะเน้นที่ว่า รูปแบบเกมทักษะเบสิกเขาแน่นพอไหมแค่นั้นเองประมาณนั้น แล้วก็สื่อสารกับผู้ปกครองให้เข้าใจบางคนผู้ปกครอง บาง academy บางคนผู้ปกครองนี่ก็จะเน้นว่าทำไมไม่พาไปแข่งทำไมไม่พาไปแข่งจะเป็นขนาดอย่างนั้นแต่ของผมผมบอกก่อนเลยว่าไม่พาแข่งแต่จะเลือกแข่งเฉพาะบางรายการเท่านั้น
คนสุดท้ายนะครับที่เราสัมภาษณ์มานะครับก็เป็นโค้ชเยานะครับหรือว่าเยาวเรศชอบสะน้อยเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับของโครงการฟุตบอลโรงเรียนบ้านท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครนะครับแน่นอนครับการสร้างเด็กการส่งเสริมเยาวชนนะครับเพื่อที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ดีของเยาวชนและก็นักฟุตบอลที่ดีของสโมสรต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องติดตามนะครับโครงการฟุตบอลของโรงเรียนแห่งนี้นะครับนอกเหนือจากการเรียนการสอนฟุตบอลแล้วนะครับท่านผอ.นะครับยังพาพวกเราไปชมนะครับนั่นก็คือฝีมือของน้องๆเด็กๆโดยเฉพาะการทำพวงหรีดที่เป็นรายได้สำหรับนักเรียนเยาวชนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเบรกกันตรงนี้เลยนะครับในช่วงเบรกหน้านะครับเราจะถัดไปนิดนึงนะครับอำเภอตาพระยานะครับไปเตะฟุตบอลนะครับปรากฏว่าน้ำท่วมสนามก็สนุกสนานนะครับเดี๋ยวเรากลับมาครับช่วงนี้ไปติดตาม บรรยากาศนะครับที่ผอ.พาพวกเราไปชมงานฝีมือน้องๆกันครับ
อันนี้คือผลงานของเด็กๆเลยนะคะ
ไอ้นี่คือน้องๆเขาเขียนเองใช่ไหม
ค่ะค่ะอันนี้น้องๆเขียนเองเป็นผลงานของน้องๆซึ่งเขาจะจับกลุ่มกันเขียนอันนี้คือฝีมือของเด็กๆท่าเกวียนค่ะ
อืม
นะคะ
นี่เป็นเล่มเลยนะฮะ
ค่ะเป็นเล่มเลยค่ะ
นี่ก็คือลายมือก็เลยใช่ไหม
ค่ะลายมือเขา
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
นี่เป็นผลงานของนักเรียน นะครับอ่ะนี่เป็นส่วนหนึ่งเอาต่อมา
ค่ะ โอเค
ต่อมานี่เป็นอะไรฮะท่านผอ
อันนี้เป็นผลงานทางด้านยุวบรรณรักษ์
ครับ
ที่เราไปได้รับรางวัลในระดับภาคมา
ครับ
นะคะยุวบรรณรักษ์เขาก็จะให้เรานำเสนอ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมในห้องสมุดซึ่งของเรียนบ้านท่าเกวียนกิจกรรมห้องสมุดเนี่ยเราจะมีทุกวันสำคัญอ่านตามรอยเจ้าฟ้าโดยที่ในห้องสมุดเราจะมีมุมหนังสือของสมเด็จเจ้าฟ้าไว้มุมหนึ่งเลยค่ะ
อืม
เด็กเขาจะอ่านตามรอยแล้วก็วิชาภาษาไทยของมัธยมจะให้เด็กแต่งกลสุภาพคล้ายๆกับนิราศ ว่าท่านทางสายไหมท่านผ่านอะไรบ้างลักษณะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นของเด็กๆชั้นประถมเนาะอันนี้เป็นผลงานเด็กๆของประถมนะคะเราได้นำไปแข่งด้วยนะคะ
คือคือเท่ากับว่าใช้ถ่านก็ได้
ได้
โซลาร์เซลล์ก็ได้
ก็ได้
นะครับเพื่อที่ให้ล้อมันขับเคลื่อน
ค่ะ
อ๋อ
ให้ขับเคลื่อน ประมาณลักษณะอย่างนี้
นี่นี่ของนักเรียนปไหนฮะ
อันนี้นักเรียนป สี่ ถึงป หก พวงหรีดของเราคือตัวหลัก
ตัวหลักแล้ว
ค่ะ
พวงนี้เท่าไหร่ฮะอาจารย์
พวงละห้าร้อยบาท ส่งถึงที่ค่ะถ้าเป็นวัดอยู่ในละแวกท่าเกวียน
อ๋อ
นะคะ แล้วก็เลยไปถึงวัดนครธรรมเราก็ส่งเพราะว่าครูเราทางผ่านกลับบ้านค่ะฟ้าเหลืองๆอันนั้นกระดาษสาค่ะ
อ่า อ๋อครับครับ
คุณครูก็จะมาใช้การตัดแล้วก็พับ มันก็จะทำให้ให้พวงหรีดเราดูใหญ่ขึ้น นะคะ
ก็ถ้าใครสั่งแล้วก็มีชื่อเขียนชื่อให้
บริการเขียนชื่อให้
ห้าร้อยบาทนะครับก็เดี๋ยวไป
ห้าร้อยบาทส่งถึงที่ค่ะ
ส่งถึงที่นะครับนายโยง
ด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อ ขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน